พันว่างเป่าเห็นแต่หน้าลูกเต้าโตเจ้ากะบ่มีให้นานาดีเงินคำแก้วงัวคุ้ยมามิงเอาไปนำบ่ได้เอาให้กะบ่เอา นี่ละองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นตัดสั่งเทศนาให้ประชาชนฟังอย่านั่งนอนเงาง่วงให้ตึกตวงเอาไว้คำสอนพระองค์ว่ากรรมฐานภาวนาให้คิดพอจังสั่นพระองค์เว้าอยู่บ่เศร้าเป็นห่วงเฮาชาวพี่น้องเรื่องเกิดแก่เจ็บตายกิเลสลายมัวเมา ซองบ่เห็นภายหน้าอาวิชชามันหุ่มมุ่งบังโลกอยู่พระองค์เทศให้หูฟังแล้วก็เลิกไป บาปกับบุญนี่ก็ได้นำทรงอานิสงส์บาดเวลาเฮาตายทรงทางสุดท้ายทรัพย์ทั้งหลายมีไว้ในเฮือนซ่านแน่นอังเป็นเศรษฐีมีมังเป็นพ่อนาพ่อข้าหาไว้คู่สู่คนพุทธองค์เพิ่นพ้นละทุกอย่างเห็นหมดอันทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเฮานั้นมันเป็นของดึงไว้เวียนวนอยู่กับทินเอินว่าปอกสุดตีนพาเฮาอย่างบ่ได้วนละยุ่งฮอดมือตายมีทรัพย์หลายเพิ่นบ่ห้ามตามสัตว์มนุษย์โลกหาไว้กินไว้ใส่บำเพ็ญละสร้างส่วนละบุญบาปกับบุญนี่นั่นมันเป็นคู่คือเงาเฮาไปใส่กับไปน้ำว่าดังเงาเฮานี่เฮาทำดีเอาไว้บุญกรรมนำส่งเวลาหมดบอดเมียนไปขึ้นสู่สวรรค์ไผทำบาปว่านั้นมันดึงจองบ่มีเศร้ายามเมื่อเฮาตายไปนี่บาปกับหัวน้ำตองพาไปตกในห้องอบายภูมิเพื่อนที่มันหลีกหนีบ่ได้ผู้ใด สร้างว่าสิ่งใด พ่อแม่เอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนา นั่นล่ะ ฟังแล้วให้คิด